สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 347 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็น rank Grand ปลอมตัวสายฟรีไปสุ่มแชทโลกปักธงนั่นเองนะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยนะครับก็จะเป็นชุดสายฟรีตึงๆตามนี้เนาะแล้วก็วันนี้ครับผมถือคาตานะที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไปด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ไปแบบ rank Grand เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยเลยนะครับแล้วก็ครับวันนี้ครับพี่ท็อปกลับมาใช้ชื่อดีจัดประหลัดขิกแล้วนะครับผมชื่ออย่างฮาเลยแบบกลับมาใช้เลงงี้เนาะแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ rank Grand top 100เหมือนเดิมแต้ม 48,992 นะครับตามนี้เลยแล้วก็เซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับสำหรับวันนี้เนาะก็จะเป็นทรงผมซามูไรแว่นตาตักไลท์ครับผมแล้วก็จะเป็นลายเป็นหน้าหมาป่าทมิฬแล้วก็เป็นเสื้อ VR Venom นะครับแล้วก็กางเกงสีม่วงแล้วก็จะเป็นรองเท้าแตะอโลกนะครับได้มาฟรีทั้งชุดนะครับผมบอกเลยฟรีเกินแล้วก็ครับสำหรับวันนี้ครับผมท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับท่าปักธงเหมือนเดิมนี่จัดไปตึงๆท่าฐานแรงแกนครับผม และก็ครับสำหรับพวกท่า skin ปืนครับก็เอาไปครบๆเช่นเคยนะครับก็สามารถดูได้ตาม list ตรงนี้เลยบอกเลยว่าตึงจัดนะครับสำหรับท่า skin ปืนวันนี้เนาะบอกเลยว่าเอาไปนี่ครบๆนะครับทุกคนและก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมโอเคครับทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มแชทโลกปักธงกันเลยดีกว่าครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
คาตานะ
วิชาคาตานะอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ เฮ้ยเป็นคาตานะสำหรับผมคนเดียวเลยครับ
เฮ้ยเฮียโคตรเท่อะ
ธรรมดาครับผม
แล้วแคนดังด้วยมา
เฮ้ยใช่
อันนี้
ทำขี้
หรอ
มันดัง
กลัว
อะไรนะครับอะไรนะครับ เฮ้ยฮัลโหล
เหมือนพี่ทำที่เหมือนเสียงคนทำ TikTok เลยว่ะ
ใครวะผมไม่ได้ทำครับ
เอ้ยเสียงไม่ฟังเสียงคุ้นจริง
อ๋อ ไม่แม่ เออเหมือนคนนั้นแหละแต่พี่หล่อน้อยกว่าผมนิดนึงอ่ะแค่นั้นแหละ
คนยังไงคนยังไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยจบแล้วอ่ะโอ้ยใจผมละลายแล้วเนี่ยโอ้ยจบแล้วโอ้ยตายแล้ว
ไม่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 พี่
เออ
เฮ้ย
ชอบผู้ชายพี่ชอบผู้ชายไหมครับ
เอ้ยโอ้ผมใจเกเรตัวพ่อเลยครับ อุ้ย
เอ้ยแต่คาตานะโคตรเท่อะไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยว
ใช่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 ผมยังชอบเลยอ่ะมันเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ
แล้วพี่ไม่ชอบผมเหรอครับ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้จบแล้วโอ้
เว้ย เชี่ยใจดี
<laughs>
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโอ้ยนายคนไหนเนี่ย
ผมหมวยครับ
เฮ้ยหมอหมอโอ้ยสเต็กเลยอ่ะโอ้ โอ้ยเห็นแล้วแบบว้าวซ่าเลยอ่ะโอ้ตายแล้วโอ้ย
ใจเลย
วู้ฮู้จบแล้วโอ้จบแล้ว
เอ้ย เอ้ยท่าเลยอ่ะเอ้ยท่าเลย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
อ่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ไอ้ท่านี้มันเข้าเกมมาแล้วครับท่านี้เข้าเกมมาแล้วครับ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
พี่ชื่อมาร์คเอพีปะวะชื่อเสียงเหมือนพี่มาร์คอะไรนั่นน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาผมชื่อท็อปครับผมชื่อท็อปครับ
น่าจะมีคน เออ ไม่ใช่ละพี่หลอกผมละ
ใช่ผมชื่อท็อปเฮ้ยจริงจริงจริงๆผมพูดตรงๆเลยไม่ได้โกหกถ้าแบบถ้าผม
ยังไง
อีโม
พี่ฟัง
ไม่โกหกเนี่ยเดี๋ยวผมยอมเป็นเมียนายก็ได้เอ้ยเป็นผัวก็ได้
อืม
วาย
แมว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 
<laughs>
เอาไปกัน
ผม
ไม่ไม่ไม่ครับผมว่าผมหล่อกว่าพี่ไงเออแค่นั้น
อุ้ยเออได้โอเคโอเคโอ้ยผมยอมอยู่แล้วเออแม่กับแบบ
แต่ผมว่าพี่ก็หล่ออยู่พี่ก็หล่ออยู่พี่แต่พี่ก็น้อยกว่าพวกผมอ่ะ
อะไรนะครับ เฮ้ย โอ้โห ช้ำใจว่ะโอ้ช้ำใจนี่แม่ โอ้จบแล้ว
แต่คานาโคตรเท่อะคานาไม่เท่ชิบหายเลย
เออ
ใช่หรอจริงหรอ
แล้วอยู่แคน อยู่แคนเคเจด้วย
เฮ้ยเฮ้ยจริงหรอ
เวอร์เวอร์
แคนตึงแคนตึง
เฮ้ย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 เดี๋ยวเฮ้ยพวกแบบพวกนายเนี่ยมีแบบท่ากินปืนบ้างไหมกดโชว์ผมหน่อยดิ
ไม่มี
อ๋อ
ไม่มีหรอโอ้
ไม่มี
มี
ผมอุตส่าห์เข้าแบบ
แต่ท่าเนี่ยพี่
เข้ามาหาผัวอะไรเงี้ยอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เข้ามาแอคเข้ามาแอค
ใช่ เอาท่านี้ได้ไหมพี่ชาย
มีแต่ท่าเนี่ยพี่เอาได้ไหมพี่
เฮ้ยนี่ท่านี้ท่านี้นี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปกับพวกนายหน่อยได้ปะ
เฮ้ยผมชอบผมชอบพี่ผมชอบผมชอบ
แบบขอ
ได้ครับ
โอเค
ถ่ายรูปแบบสี่คนกดท่าพร้อมกันหน่อยได้ปะ
ได้ครับ
ได้
อ่ะจัดไปมาเอานะผมนับให้มาหนึ่งสองสาม
ได้ครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
I took a cruise down six on the whip. Got that golden Tamagotchi on my hip. Lady.
โคตรเวอร์อะพี่
ของจริง
อุ้ย อุ้ยธรรมดาครับอุ้ย
นี่ไง ใช่ใช่เนี่ยพี่เขาทำ TikTok เนี่ยกูจำได้กูแต่
อุ้ย ของจริง ไม่ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำ
กูจำไม่ได้ว่าแกชื่อช่องอะไร
เราไม่ได้ทำพี่ก็แต่ง TikTok อยู่
ผม ทำ YouTube ผมทำ YouTube ไม่ผมทำ YouTube ผมทำ YouTube ไม่ได้ทำ
ไอ้ตอกอยู่
TikTok บ้า
อ๋อ ถ้าทำ YouTube แสดงว่าอาจจะเป็นพี่มาร์คเอพีก็ได้นะที่แกชอบรีวิวอะ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่โอ้จบแล้วโอ้จบแล้ว
เออแต่เสียงพี่เหมือนไงพี่เสียงพี่เหมือน
พี่มาร์คแกไม่ได้อยู่พี่มาร์คแกไม่ได้อยู่แคนเคทูเจ
ใช่หรอ อ๋อแม่ผมหล่อขนาดนี้โอ้ตายแล้วยังจำผิด
แต่ก็น้อยกว่า
ไม่ไม่ไม่พี่
คนอีก
ผมอยู่ดีไม่แต่ก็น้อยกว่าผม
แต่ หล่อน้อยกว่าผมไง
โอเคครับโอ้โหแม่ผมยอมผมยอมผมยอมยอมเลยอ่ะแม่เจอพวกนายนี่ผมยอมเลยเดี๋ยวขอ
อยู่ดีอ่ะ
add เพื่อนได้ปะทุกคนเลยทุกคนเลยได้ปะ
โอ้ย
ครับพี่
เฮ้ยได้
เย้คนดังแอดเขินเขินเขิน
ไม่แบบเผื่อแบบหลังไมค์อะไรหลังมงหลังไมค์อะไรเงี้ยอย่า
เอ้ยพี่แสดงว่าพี่ตกหลุมรักผมแค่นั้นแหละ
เออ โอ้ไม่อันนี้เราต้องหลังไมค์กันไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยว พี่ชาย
หน้ากล้องไม่ได้
พี่ชาย
ไม่ได้หน้ากล้อง
โอ้โหหน้ากล้องด้วยไอ้เหี้ยแล้วกู
นี่ไง
หน้ากล้องไม่ได้
พูดเหี้ยอะไรไปเนี่ย
เจอ
หน้ากล้องมันไม่ได้ <laughs> ไม่มันต้องหลังไมค์เอ้ยพวกเราแบบ
ดังแล้วดังแล้วครับ
ต้องหลังไมค์กันนะโอ้จบ
โอ้ไอ้เหี้ย
นี่นะครับนี่นะครับเออฟอไอจีมานะครับเออ
แล้ว เออแจก
ดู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 อ๋อ
ฮะ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้จบแล้วเฮ้ยงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับโอเคปะ
ไม่ ยอมไม่ยอมไม่ยอม
โอเคครับพี่ชายสวัสดีครับ
โอเคครับผมบ๊ายบายครับไว้เจอกันครับ
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
อย่าลืมลงนะพี่ผมเผื่อผมจะผมหาเจอผม
ได้ครับได้ได้เลยได้เลยได้ครับบ๊ายบายครับผม ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
หวัดดีเหี้ยอะไรมึงกูไม่เล่นกับไก่
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวมาว่าผมไก่ไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนเขาเตะผมออกเฉย อย่างว่าผมกำลังจะถ่ายแรงโชว์เลยเมื่อกี้ เอ้า แล้วคือมาว่าผมไก่แล้วเตะผมออกเกินปุยมุ้ยต้องจัดอะไรไหมทุกคนตามเข้าไปปักธงอัดหน้าไหมเฮ้ยเวอร์จริงเมื่อกี้ผมเห็นเลขห้องมันอยู่นะมันเปิดเลขห้องมาด้วยอ่ะเดี๋ยวผมค่อยไปย้อนคลิปดูนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปปักธงอัดหน้าแม่งดีกว่านะครับผมไปทุกคน let's go ครับผมปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับเรามาอยู่ในห้องมันแล้วนะครับผมไม่รู้ว่ามันด่าผมอยู่หรือเปล่านะครับทุกคนเปิดไมค์คุยดีกว่านะครับผมถามดูดิว่าเตะออกทำไม ฮัลโหลครับเมื่อกี้เตะผมออกทำไมหรอครับ
เข้ามาทำพี่อะไรอีกไอ้ไก่ควาย
เอ้าเฮ้ยแล้วมาเตะผมออกเพื่ออะไรอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยนี่ก็น้องกูบอกว่าไม่เล่นกับมึง
เอ้าเดี๋ยวแล้ว
ก็กู
น้องกูบอกไม่เล่น
มาเตะผมทำไม
บอกไม่เล่นกับไก่ไง
กับมึงไงไอ้ควาย
เอาแล้วมาเหยียดผมทำไมอ่ะเฮ้ยแล้วทำไมต้องเหยียดผมด้วยเนี่ย
ก็บอกไม่เล่นกับไก่ แล้วเป็นไรอ่ะ
ก็น้องกูไม่เล่นกับไก่ไง
เอ้าเฮ้ยทำไมปากดีจังอ่ะ
เออ
อะไรอะไรอะไรมึง
เฮ้ยผมไม่ได้ไก่ดูชุดผมก่อนดูชุดผมก่อนอย่างตึงอ่ะมาว่าผมไก่ได้ไงเนี่ย
อะไรมึง
ชุดยังเสี่ยวอ่ะชุดยังเสี่ยว
ไอ้เชี่ยตามึงบอดเหรอวะ
เฮ้ยแล้วคือผมก็เนี่ยใส่ชุดแบบนายไม่ใช่หรอหัวขาวอ่ะใครเนี่ยไม่รู้คนไหนอ่ะแต่ผมก็ใช้ชุดแบบนายไม่ใช่หรอเห็นไหม
ข่าวอะไรเนี่ย
เหมือนกันเลย
ไอ้เชี่ยนี่ปัญญาอ่อนแล้วมี
เพอเจอปะเนี่ย
เอ้า
เปล่ามีเปล่ามีแบบกูเปล่า
ไม่มีเฮ้ยผมไม่มีหรอกเนี่ยผมมีแต่แบบพวกท่าอะไรแปลกๆก็ไม่รู้อ่ะแบบท่าฟรีๆผมได้มาฟรีอ่ะผมไม่เคยเติมมาเกมเนี่ย
โอ้ยไอ้กระจอก
เอ้า
โคตรกระจอกอ่ะไอ้เหี้ย
เอ้าแล้ว
จอกจัด
กระจอกว่ะ
ทำไมอ่ะแล้วทำไมหรอแล้วทำไมหรอ
เหี้ยกระจอกว่ะเอาก็ไม่มีไงก็ไม่มีไงอันเนี้ยเนี่ยมีเปล่ามีเปล่ามีเปล่า
โอ้ยครับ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 พี่ครับพี่ครับครับผมครับผมไม่มีครับ
ควาย
แล้วทำไมอ่ะแล้วแบบทำไมต้องเตะผมออกแล้วมาด่าผมไก่เพื่ออะไรเนี่ย
ควายสภาพ
ก็เดี๋ยวแบบไปเล่นแล้วแบบถ่วงทีมไหม
เฮ้ยเล่นโซนไม่ใช่หรอเนี่ยนายกดโซนอยู่ไม่ใช่หรอ
ไม่ตอนแรกจะไปเล่นแรงกัน
สาวๆเขาไม่ชอบมึงหรอกไอ้ควาย
เอ้า
แต่ไก่มันเข้ามาหมดอารมณ์เล่นแรงไง
แต่งตัวสภาพงี้
โอ้โหเฮ้ยทำไมแบบต้องมาเหยียดแบบ
โง่
<tsk> ว่ากงว่าไก่อะไรเงี้ยแล้วมาเตะผมออกเฉยแม่งน้อยใจว่ะเฮ้ยน้อยใจนะเนี่ย
เออก็น้อยใจไปดิ
ไม่รู้อีกเหรอวะฮะตัวมึงไก่มึงยังไม่รู้ตัวเองเหรอ
เอาเฮ้ยโอ้โหเกินไปเปล่าพวกนายอ่ะ
ขนขึ้นแล้วมั้งมึงอ่ะไอ้ควาย
เอ้าเฮ้ยทำไมปากดีไม่หยุดเลยอ่ะเฮ้ยงงนะเนี่ย
แล้วทำไมอ่ะ
งงนะครับเนี่ยเอาโอ้โหเกินไปเปล่าเกินไปเอาครับครับครับพี่ครับไม่มีอะไรครับผมไม่มีอะไรครับ
แล้วมึงทำไม อ่ะทำ อะไรอะไรอะไร อะไร ไม่มี
มาทุกคนปักธงอัดหน้ามันเลยแล้วกันนะครับผมมา1 2 3
Talking cause I can't hear you, got my AirPods in. I just got my income tax.
อุ้ยเนี่ยผมยังไก่อีกวะเนี่ยผมยังไก่อยู่ไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยปากหาพ่อหาแม่มึงไง
โอ้สภาพ
เอาแล้วมันด่าพ่อผมเพื่ออะไรอ่ะ
ปากหาพ่อมึง
แม่ง
ฮะ
ท
เอา
ปากหาพ่อมึง
งพ่อ แบบเงินแม่ไอ้เหี้ย
ฮะ
เอา
ขโมยเงินแม่มาเติมไอ้
ฮะ
เอาเอาเฮ้ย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 แล้ว
จอง
ควาย
มันด่าพ่อผมเพื่ออะไรอ่ะ
ลักตังค์พ่อแม่มาเติมเปล่าให้เด็กกระโปรง
เนี่ยอยู่แรงแกนด้วยนะเนี่ย อ๋อเฮ้ย
ให้คนอื่นแบกป่ะแบบไปเป็นตัวถ่วงอ่ะ
โอ้โห
เออ
เฮ้ยผมแบบ
ตังค์พ่อแม่ไปให้คนจ้างคนอื่นเขาเล่นเปล่าถามจริง
แค่แต่งตัวแบบ ตัวสายฟรีอะไรเงี้ยผมแต่งตัวสายฟรีแล้วมันต้องเหยียดผมด้วยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ตังค์พ่อแม่แล้วน่าจะสคริปต์อะแต่งตัวไก่อย่างเงี้ยแล้วมีแบบมี
ไอ้เหี้ยขโมยตังค์พ่อแม่ไปให้เขาเล่นแรงให้ควายสภาพที่ฝ่าย
เอา
ของเงี้ย
ไอ้เหี้ย
ส่องโปรไฟล์ผมด้วยครับส่องโปรไฟล์ผมด้วยครับผมเวล 80แล้ว
ไอ้กูไม่ส่องไก่ครับ
เอ้า เฮ้ยโอ้โหเกินไปเปล่าเนี่ยมีภาพมีแบบผมบ้างไหมเนี่ยมีไหมอ่ะ
ควาย ควายกูก็มีไอ้โง่
ไหนอ่ะไหนอ่ะกดดิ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 เอ้าแล้วมันด่านู่นนั่นนี่โอ้โห
เสือกควายอะไร
พ่อแม่ไม่มีหรอไหม ที่แบบ
เอ้ามึงหรือเปล่าว่าแม่ไม่มี
โตมาอย่างเงี้ย ไม่คือสงสัยเฉยแบบสงสัยแบบ มันเหมือนคนที่ไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนจากพ่อจากแม่อะไรเงี้ยเขานึกว่าแบบไม่มีอะไรเงี้ยพ่อแม่
เฮ้ยมึงปากดีจังวะ
เฮ้ยถามไม่ผมถามเฉยๆผมถามเฉยๆอะ
ชอบไอ้ กูปากดีว่ะ
ไม่แล้วทำไมต้องถามอ่ะทำไมต้องแบบ
เออ
อยากรู้อยากรู้ไม่แค่อยากรู้เฉยๆว่าแบบ
เป็นคนขี้เสลือทุกเรื่องอ่ะ
มึงรู้ไหมไอ้คำว่าอยากรู้ของมึงเราเรียกว่าเสือกอ่ะมึงรู้จักปะ
นิสัยสันดานอย่างเงี้ย อ๋อครับครับแบบสันดานอย่างเงี้ยมันเหมือนคนที่แบบไม่มีพ่อแม่ที่แบบไม่คอยอบรมสั่งสอนลูกอะไรเงี้ยเข้าใจปะ
โอ้ย
เฮ้ยแต่ว่าแบบฟังนะฟังนะ
พูด เหมือนว่าตัวเองอะมึงอะ
ฟังแป๊บได้ปะคือแบบคนที่ไม่มีพ่อแม่บางคนอะไรเงี้ยเขายังนิสัยดีกว่าพวกมึงอีกอ่ะ
สภาพคำพูดมึงเนี่ย
ทำไมพวกมึงสะทุนจังอ่ะ
เหมือนมึงพูดปุ๊บแล้วมึงเข้าตัวมึงอะเข้าใจปะ
เฮ้ยบ้ามาไม่ผมพูดแบบอธิบายให้ฟังเฉยๆไงอะไรเงี้ยแบบให้พวกโง่ๆมันเข้าใจ
เออ เป็นใครอ่ะมาอธิบายให้ฟัง
ไหมก็แบบตอนแรกก็
กูว่ามึงโง่มากกว่าว่ะ
เข้าใจแหละว่าแบบมองคนนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยมาด่าผมเหยียดผมอะไรเงี้ยแต่แบบพอผมพูดกลับนี่รับไม่ได้หรอ
มึงเป็นพ่อแม่กูอะมาสั่งสอนหาพ่อหาแม่มึงไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยถ้าอยากเป็นนี่ได้ว่าอยากเป็นนี่ได้ว่าอยากเป็นอ่ะ
อ่า
ไม่ต้องเสลย
สภาพอย่างมึงอะไปตายเกิดร้อยรอบก็ไม่ได้เป็นหรอกไอ้ควาย
<laughs> อยากอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยทำไมแบบนายแบบด่าแรงจังเลยอ่ะ ผมแบบอกผมจะแตกจะแหกแล้วเนี่ย
ทำไมอะ
เว้ย
เดี๋ยว
หัวใจผมแตกสลายแล้วเนี่ยแบบเจ็บอ่ะเจ็บมากเลยอ่ะโอ้ยเจ็บจัดเลยอ่ะ
ภาพไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยเจ็บมากเลยอ่ะอุ้ยพี่มีกล้ามท้องด้วยหรอ อุ้ย อุ้ย
เอาเพิ่งเห็นหรือไงไอ้ควาย
เนี่ยมึงมีแบบกูปะ แบบ
อุ้ย
มึงมีปะล่ะ
มีปะมีแบบพวกกล้ามทองแบบนี้ปะ
แล้วมึงมีเปล่าเออมึงมีเปล่ามีเปล่า
ไม่มีครับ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 พี่ไม่มีครับผมจนผมจนครับผมจนครับพี่ผมไม่มีหรอกแบบชุดตึงๆครับพี่โอเคครับโอเคครับแบบ
มีเปล่า แล้วมึงมีเปล่า จอก ไอ้กระจอก ควายกระจอกไอ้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 กระจอก
ครับครับ โอเคครับพี่งั้นเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับพี่ผมไม่ค่อยอยากอยู่ตีสถุนอย่างนี้สักเท่าไหร่อ่ะ
ไปไกลตีนกูนะไอ้เหี้ย
มันแบบ มันรำคาญมันรำคาญมันหงุดหงิด
มึงไปตายไหนก็ไปดิ
ไปไกลๆตีน
อะครับ
ควาย
ไปไกลๆตีน
ครับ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 โอเคครับ
ไปตายซะนะมึงอะไปตายซะนะไป
ครับครับ เฮ้ยทุกคนแม่งเตะผมออกห้องเฉยเกินไปเปล่า มันด่าผมให้ไปตายเว้ยไอ้เชี่ยโคตรแรงอ่ะเวอร์จัดครับผมแม่งคนในเกม Free Fire เป็นอะไรกันหมดแล้วเนี่ยงงวะทุกคนเกินไปไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องเดี๋ยวไปหาห้องใหม่ดีกว่านะครับผมหวังว่าคงจะเจอแบบดีกว่าห้องเมื่อกี้นะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมไปหาห้องใหม่กันปิ้ว
อันนี้เต็มเลยยังไม่พูดเลยอ่ะอุ้ย
ฮัลโหลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ด่าเด็กเหี้ยๆค่ะ
อุ๊ยด่าผมปะเนี่ย
เออ
ไม่อุ้ยเป็นเด็กเหี้ยเหรอคะ
เฮ้ยเปล่าครับผมเป็นเด็กดีครับเป็นเด็กดีครับ
อ๋ออ๋อครับ
โอเคครับเฮ้ยนายแฟนนายเขาด่าผมอะนาย
เลยอ่ะ หือ
เนี่ยเป็นแฟนกันปะเนี่ยสองคนเนี่ย
ใคร
เสื้อคู่กันด้วย
นะ นะผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่ชี้อ่ะ
เอาตกลงผู้หญิงทั้งตี้แล้วเนี่ย
ฮะ
อะไรอะไรนะครับอันนี้ผู้หญิงทั้งตี้ปะเนี่ยตกลงเนี่ย
ครับ ไม่ครับ
อันนี้
ยกเว้นหัวห้องเป็นเด็กกระปู
อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้ด่ากันอยู่เหรอ
ด่า
เปล่าครับ
เฮ้ยอันนี้ผมเข้ามาขัดจังหวะปะเนี่ย
ใครคะถ้าช่วยด่า
ไม่ครับ
อุ้ยผมด่าใครไม่เป็นผมด่าใครไม่เป็น
เฮ้ยพี่ทำไมเสียงพี่คุ้นจังเลยอ่ะ
คุณยังไงหรอ
เสียงเหมือน
เอา
TikTok
พี่อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ใช่เหรอ TikTok อีกแล้วเหรอทำไมมีแต่คนทักว่า TikTok อ่ะ
อุ้ยใช่แน่เลยทำไมพูดอย่างเงี้ยอืม
ไม่คือมันมีแต่คนทักตลอดไปห้องไหนแบบเสียงคุ้นจังเลยอ่ะอะไรเงี้ยงงไปหมดแล้วเนี่ย
ชุบ ใช่ใช่ใช่
คุ้นจริงเหรอ
เหมือน
กูก็รู้จัก
ใช่ เหมือนจริงครับพี่
ใช่เหรอ
ชุบปาปีโมยะโย
เหมือนคนที่แบบชอบไปแอคปักธงอะไรอย่างงี้ปะ
ไหม
ใช่ปะไอคนที่มันแอคปักธงอะใช่ไหมที่แบบชอบเอาปักธงไปโชว์อะไรเงี้ยท่ากำกับอะ
น้องคุยดิ
ใช่ใช่พี่
ใช่เหรอเออไอคนนั้นแม่งหมั่นไส้ชิบหายทุกวันเนี้ยวันก่อนมันมาปักธงใส่หน้าพี่เลยเว้ยปากดีตัวนั้นน่ะ
แล้วพี่ แล้วพี่มีปะเออ
ไม่มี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 มีท่ากินปืนมีท่ากินปืนเนี่ย เอาตังค์ไหนไปซื้อปักธงโอ้จบแล้ว
เออ อันนี้ไม่มีครับมีแต่ท่าใหม่
เนี่ยผมมีแต่พวกท่ากินปืน
พี่มีท่าหมาไหม
ท่าหมาอุ้ยไม่มีครับแต่ว่าในชีวิตจริงมีครับ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ไม่แบบแบบท่าหมาที่เอาไปเล่นกับหมาไงที่บ้านมีหมาเลี้ยงหมาเลี้ยงหมา
แม่นั่นเจอพวกเดียวกันว่ะ
เนี่ยผมมีแต่ท่าเนี้ย
ว่ากูว่าที่นี้มีแต่แบบ ทะลึ่งอะ
ไม่ใช่บ้าเลยไม่ใช่เราไม่ใช่คนอย่างนั้น
อ่าแล้วพี่อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
22ครับ22ครับ
อ๋อค่ะพี่
เฮ้ย
อุ้ยเสียง
พี่ชื่ออะไร
ชื่อท็อปครับชื่อท็อปครับ
พี่ท็อป
ใช่ครับอันนี้ใครพูดเนี่ยเหมือนผู้หญิงเลย
เมียงหมูครับ
อ๋อคือผู้หญิงนี่หว่านึกว่าน้องผู้ชายพูด เสียงคล้ายกันมากเลยอะ
อุ๊ย
แฟนกันปกติแฟนกันปกติปกติ เนี่ยไอพี่ยังแบบหมั่นไส้ไอตัวนั้นแล้วมันชอบปักธงอะมันทำไมไม่ต้องแอคไว้ท่าไอเชียเนี่ย
ไม่
อุ้ย พี่
ทำไมไม่ต้องแอคอะไอตัวนั้นอะพี่สงสัยมากเลยมันต้องแอคทำไมมันต้องโชว์อะ
ใจเย็น ใช่ใช่พี่แน่เลยอ่ะใช่ไหม
ไม่ใช่บ้าไอ้นั่นคือแบบมัน
ใช่
เพ้อเจ้อไอตัวนั้นน่ะมันชอบแอคนะมันแอคทำไมในท่าเนี้ย แล้วมีแต่คนบอกว่าพี่เหมือนมันน่ะ
พี่ใช่เลยอ่ะพี่น่าจะใช่เลยอ่ะ
โอ้
พี่
ไอช่องนั้นนะ
เกินไปพี่เกินไป
ไอช่องที่ชื่อ Lose Ez ใช่ไหมพี่เคยแอบไปดูอยู่ไอช่องนั้นไม่งอย่าไปหาดูเสียสายตา
ขอแบบขอไอ้ TikTok ได้เปล่าจะไปติ๊ก
ไม่มีไม่มีผมไม่ได้เล่นไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
จริงๆจริงครับจริงครับ
ไม่เชื่อ
ผมไม่รู้จัก
หนูไม่เชื่อพี่อ่ะ
จะไปดู
เฮ้ยอะไรนะครับ
หนูไม่เชื่อพี่พี่อ่ะต้องมาทำคลิปแน่เลยดูทรงแล้ว
เฮ้ยจริง บ้าบ้าไม่ใช
เพราะ หนูจำเสี่ยงไม่ได้ไง อย่าหนูจำเสียงไม่ได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเนี่ยผมไม่เอามาแอคหรอกไอ้ท่าเนี้ยผมไม่ค่อยใช้ด้วย
อย่านะผมอ่านหน้าจอไว้อยู่นะ
จริงครับจริงครับโอ้ยจะไปหาดูไอ้ช่อง Lose Ez เสียสายตาไอ้นั่นน่ะมันชื่ออะไรมันชื่อก๊อฟมันชื่อก๊อฟไอ้นั่นมันชื่อก๊อฟ
เอ้า พี่ก็ชื่อเดียวกันไม่ใช่เหรอ
เอ้าแต่พี่ชื่อท็อปอ่ะ
ผมชื่อท็อป
อ้าวแล้วคนนั้นเขาชื่ออะไร
ใช่โอ้โหมันชื่อก๊อฟ
ท็อปแต่คนนั้นน่ะชื่อท็อป
ใช่มันชอบแบบก๊อปคนอื่นไปทั่วใครแบบมันก๊อปไปมั่วหมดเลยอะ
รู้ละ คราวนี้รู้ละเออ
เออไอ้นั่นแบบไม่โอเคไปหาดูช่องมันเสียสายตาช่องกากๆช่องโง่ๆ เชื่อพี่อย่าไปหาดู โอเคปะสัญญาก่อน
ดูทรงพี่ ดูทรงพี่แบบ ต้องมาแน่เลยอะดูทรงละ
ไม่ใช่บ้าไปแล้วอุ้ยงั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนดีกว่าไปแล้ว
ใช่ปกติพี่ชอบมาสุ่มแชทโลก
เอ้ยหนูขอช่อง TikTok พี่ไว้ก่อนหนูขอช่อง TikTok พี่ไว้ก่อนดี
ต้องไปแล้วต้องไปแล้ว ไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มีครับพี่ไม่โกหกครับจริงๆไม่มีครับ
พี่ครับ
อ้าว
ครับ
ว่าไงครับ
พี่อะเชื่อไหมคนคนนั้นอะเขาชอบมาสุ่มแชทโลกอะแล้วแบบเจอพวกปากจัดดีๆอะเออ
เออ เออ
แล้วแบบพอทนไม่ไหวอะแล้วพี่เขาจะปักธงอะเออ
ใช่เหรอเออโอ้โห
ใช่ใช่
คอนเทนต์โง่ๆอย่าไปสนใจเลยช่องนั้นน่ะเชื่อพี่ ทำอะไรก็ไม่รู้อะ
โหพี่ก็พูดแรงเกิน
จริงจริงเชื่อพี่อย่าสนใจเลยช่องนั้นน่ะ
เออเดี๋ยวผมจะไปหาดูอีกรอบ
โอเคได้แต่ว่าอย่าดูนานเสียสายตา จริงจริงจริงไม่รู้มันขัดลูกหูลูกตาแปลกๆอ่ะ
ทำไมอ่ะ พี่เขาเล่น TikTok ไหมอ่ะ
ไม่เล่นครับงั้นเดี๋
หนูขอชื่อ TikTok หน่อยครับหนูจะไปเม้นช่องพี่
ยวพี่ไปก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ไปก่อนเดี๋ยวว่าโอเคปะเดี๋ยวพี่จะไปแล้วเดี๋ยวพี่จะไปแล้วโอเคไหม
พี่ต้องเล่นแน่เลย
อะไรนะครับ
พี่ต้องเล่นบอกเลยดูแล้วอ่ะ
เล่นอะไรครับเล่นอะไรครับเล่นอะไรครับ
พี่ต้องเล่น
TikTok
ไม่ได้เล่นครับผม เดี๋ยว add เพื่อนไว้เดี๋ยวค่อยให้หลังไมค์อ่ะเดี๋ยว add เพื่อนไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยให้หลังไมค์โอเคปะ
โอเคครับ
โอเคครับผมบ๊ายบายครับเดี๋ยวไปก่อนนะโอเคปะ
โอเค
เจอ
โอเคครับบ๊ายบาย
ครับ
เอาเพื่อน
สวัสดี
ครับ
อ่ะ พี่เพื่อน
มึงไม่ต้อง
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
มันไม่บอก
สวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีครับสุรอ
สวัสดีครับ
โอ้โหน้ำมะนาวไหมครับพี่
เฮ้ยเกิน
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ไอโอ
เฮ้ยอะไรนะครับ
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ไอโอเสียงแม่งแปลกๆว่ะเหี้ย
เฮ้ยแปลกๆยังไงหรอ
เฮ้ยเสียง
เสียงเหมือนคนอะไรที่ อะไรวะคนที่ยูทูบเบอร์เหี้ยน่ะ
อะไรอ่ะ วิใครอ่ะ
ยูทูบอ่ะโอ้ยูทูบเล่น TikTok ด้วย
ไอ้นั่นปะที่มันชอบแบบไปแอคในโซอะไรเงี้ยใช่ปะ
เยส
เออเออ
จริง
ใช่ไหมผมจำได้ผมเคยดูมีคนทักว่าผมเหมือนไอ้เชี่ยนั่นด้วยโอ้โหโคตรไม่ชอบอ่ะ
เออนั่นแหละ
เฮ้ย
ว่าใช่ชัวร์
ผมบอกเลยแม่งโคตรไม่ชอบอ่ะ
ชัวร์ใช่ละ
ไม่จริงๆมันมาทักผมอ่ะ
เชี่ยโอ้ทำไมมึงเจอแต่คนดังๆวะ
มาแบบทักผมว่าเหมือนคนนี้คนนี้โอ้โหผมไม่ชอบเลยผมไม่ชอบไอ้คนขี้แอคอ่ะ
เฮ้ย
เหี้ยแล้วคือเล่นเล่นในโซนด้วยเอ้ยเล่นในคอมด้วยไง
วิในคอมอันนี้โน้ตบุ๊กครับโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊ก
อ๋อเหี้ยอยู่แรงแกนด้วย
ขนาด
ใช่ใช่ใช่แต่แบบมีชอบมีแต่คนบอกว่าเล่นในทีวีอ่ะ
เฮ้ย
งงเหมือนกันโอ้โหผมท้ออ่ะจริงเนี่ยไอเชี่ยนั้นแม่งชอบแอคเนี่ยชอบแอคอย่างเงี้ย
จำไม่ผิดมี ปักธงด้วยเปล่าวะ
เนี่ย
เออใช่
ผมไม่เข้าใจว่ามันจะแอคทำไม
แค่ถ้าจำไม่ผิดมีปักธงเปล่าวะ
ผมไม่มีผมไม่มีผมไม่มีผมมีแค่พวกท่ากินปืน
หรือมีวะ อ๋อ
ไอเชี่ยนั้นแม่งโง่เอาตังค์ไปซื้อปักธงคิดเหมือนผมไหมมันโง่อะเอาตังค์ไปซื้อปักธงอ่ะ
แล้วอะ
โอ้โห
จริง
เหี้ยเสียงโคตรเหมือนนะกูว่าใช่ละโอ้
นี่ ไอที่แบบเป็นแสนอะเอาตังค์อะไปลงอ่างแม่งได้เกือบปีน่ะทั้งปีเลยน่ะ
โอ้โห
คนบ้าอะไรโง่เอาตังค์เป็นแสนไปซื้อปักธง โอ้โห
เนี่ยที่เขาไม่นอนด้วย
เป็นผมเนี่ย นู่นโอ้โหโกทู อ่างบอกเลย ได้ทั้งปีอ่ะโอ้โหเปิด VIP ได้ด้วย ของจริงไงเฮ้ยพวกเองเคยไปอ่ะปะเคยไปปะ
ไม่
ไม่
อยากลองวะอยากลองวะเดี๋ยวผมเลี้ยงเดี๋ยวผมเลี้ยง ผมมี VIP อยู่ผมมี VIP อยู่เอาว่า
มือก็แล้ว
แล้วพี่ชวนไอ้หลามไปอะ
เฮ้ย add เพื่อนเลย add เพื่อนหลังไมค์เลยทุกคนเลย add เพื่อนเลยหลังไมค์เลย ของจริง
เฮียคนดัง
บอกเลยของจริงไงเฮ้ของจริงวะล่ะโอ้โหเอ้ยแต่ว่าผมไม่มีปักธงไม่ต้องห่วงผมไม่ปักธงแน่นอน เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยมีหรือไม่มีวะเฮีย
ผมขอถ่ายรูปหน่อย4คนกดท้าพร้อมกันนะเดี๋ยวผมนับให้เอานะ
อ้าว
1เฮ้ย 3คนก็ได้3คนก็ได้มาเอานะ
ไป ได้ครับได้ครับ
1 2 3แม่หล่อเท่ขึ้นปุยมุย อีกทีไหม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 อีกทีมาอีกทีมาเอานะ1
เนี่ย เจอคนดัง
2 3
We go crazy. We some spy kids.
กลัว ละ
Keep a look at open them eyelids.
เอ๊ะ
โอ้เป็นไงกูบอกละไอ้เหี้ยคนดัง
ผมหล่อเท่กว่าไอเชี่ยนั่นเยอะ โอ้
กูคนดังตัวไอ้เหี้ยคนดัง
ผมตึงกว่าเยอะ อุ้ย ผมมีปักธง2อันด้วย ไอเชี่ยนั่นมีอันเดียว มันชื่ออะไรนะ อะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้ว่ะ
แม่งคนดังไอ้เหี้ย
ผมนึกชื่อมันไม่ออกไอช่องนั้นอ่ะอย่าไปหาดูเชื่อผมแม่งเสียสายตา ช่องแม่งอ่ะจริงจริงจริงพูดตรงๆเลยแม่งผมเข้าไปดูทีเดียวต้องเอาสไลด์มาล้างตา
เอง โอ้โห
ควักลูกออกที่ควักลูกตาออกมาล้างแทบไม่ทันอ่ะ แม่งเสียสายตาชิบเป่งเลยนอนไม่หลับอ่ะเก็บไปฝันร้ายด้วยวันนั้นอ่ะ
เหี้ย
เก็บไปฝันว่าแม่ง
เหี้ยเขากลุ่มมันจะเจอคนดังเลยอ่ะ
มานั่งอัดคลิปข้างๆผมไม่ต้องฝันร้ายชิบหาย โอ้โคตรไม่ชอบเลย
เหี้ยแล้วคนดังไง
ไม่ดังบ้าเอ้ยอยากดังไปเลยเดี๋ยวผมเปิดไมค์ให้
ไม่
<laughs> อยากดังไหมดังแน่นอนผมบอกเลยหูแตกอ่ะโอ้โหนี่ของจริงไงแต่ว่าผม เชื่อผมเท่กว่าเชื่อนั่นเยอะมันชื่ออะไรไอช่องรูทอะไรอย่างอะรูทอะไรอย่างเนี้ยรูทอะไรไม่
นั่นแหละก็
เอ๋เปล่าเพิร์กับดี
อะไรไม่รู้อะไอ Lose Ez เออผมนึกออกแล้วมันชื่อท็อปไอเชื่อนั่นอ่ะอย่าไปหาดูถ้าดูนี่โอ้โหต้องควักลูกตาออกมาล้างสไลด์เหมือนผมนะผมบอกก่อนเตือนไว้ก่อนนะจริง เสียสายตาเสียสายตาเฮ้ยเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วโอเคป่ะเดี๋ยวรอหลังไมค์กันเรื่องอ่างโอเคป่ะ
อ๋อครับ
โอเคป่ะโอเคไหมโอเคป่ะโอเคป่ะ add เพื่อนเลยนะ add เพื่อนเลยเฮ้ยของจริงอะผมเอาจริงอะเออโอเคครับผมฝันดีครับเดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวหลังไมค์โอเคครับผมบ๊ายบายครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคครับทุกคนก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ EP นี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมและก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับและก็ครับผมสำหรับ EP หน้านะครับทุกคนอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนครับก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็สำหรับ EP นี้ครับทุกคนก็โดนด่าเช่นเคยนะครับแม่โอ้โหโดนด่าสแลกลานเลยนะครับผมแต่ก็ยังดีนะครับที่แบบว่ายังเจอแบบพวกน้องๆที่น่าดงน่ารักอยู่นะครับทุกคนโอ้โหโดนด่าเช่นเคยไม่ไหวโดนด่าทุก EP อันนี้ก็ไม่เอานะครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับผมรักทุกคนนะครับบ๊ายบายครับทุกคนจุ๊บๆครับผมบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว